ก็วันนี้ยินดีกับพี่ต้นนะครับ
เฮ้ย
รถใหม่
อยากเปลี่ยนนะ แต่ว่าติดเรื่องที่เก็บสัมภาระครับ มันเก็บได้แค่หมวกกันน็อกนะฮะ
ชอบครับชอบมาก
ต้องขับอีกสักครึ่งวันอะรับรอง smooth นานๆขับที พอเจอโปรเขานำตามไม่ทัน
ก็ชอบครับ แต่อยากได้อีกสักสิบรอบ
ตอนแรกก็คิดไว้ว่ามันน่าจะบิดแบบขับยากสัสๆเลย
นี่ไง สวัสดีครับเพื่อนๆ Carzaa ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ ได้รับเชิญจาก Renaissance Motor นะครับ มาให้ทำการลอง test drive รถ Lamborghini STO นะครับ ซึ่งทาง Renaissance Motor นะครับ รอบนี้เขาได้รถจากอิตาลีนะครับ เป็น STO มา สาม คัน มีรถ test drive ที่อยู่ที่ศูนย์อยู่แล้ว หนึ่ง คันนะครับ มาเรียนรู้เลยว่ารถตัว STO เนี่ย feeling ในการขับในสนามมันแตกต่างจากรถที่เป็น base อย่างขับ สอง ตัวธรรมดายังไงนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีinstructor จากทางอิตาลีมามาช่วยในการสอนเราด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของทางเรเนโซเองนะครับ ก็จะมีทั้งคุณแซนดี้นะครับ แล้วก็พี่พีทนะครับที่จะมาให้ความรู้ในการขับนะครับ โดยการขับวันนี้เราจะขับตาม instructor นะครับ instructor ก็จะขับนำหนึ่งคันนะครับ เราจะขับตามเนี่ยวันนี้เราขับด้วยกันแบบนี้นะครับ ทั้งหมดสาม section เลยนะครับ ปกติมาขับอ่ะอย่างมากก็ขับวนรอบ สอง รอบ แต่วันนี้เราจะได้ขับแบบเต็มๆอ่ะสาม section ซึ่ง section หนึ่งเนี่ยก็จะวิ่งรอบแรกก็จะเป็นการ warm นะครับ พอรอบที่สองนี่คือรอบรอบจริงละรอบที่ สาม ก็รอบจริงละรอบที่ สี่ ก็คือ cool down นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำแบบนี้สาม section เลย จะได้รับรู้ feeling ของการขับรถ Lamborghini STO อะไรว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับ ตื่นเต้นมากๆนะครับ วันนี้นะครับตัวของ STO เองเนี่ยเดี๋ยวอยากจะพาเพื่อนๆมาดูกันตรงนี้ STO เนี่ยเป็น base จากตัวของขับ สอง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันพัฒนาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยประมาณเกือบ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีถ้าเป็นขับ สอง แล้วก็เป็นรถ จี ที สาม ที่เป็นรถแข่งเนี่ย STO เนี่ยจะอยู่ตรงกลางขึ้นขึ้นค่อนข้างทาง track แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาโฟกัสมาให้เป็น track เด่นมากนะครับ ก็คือมีทั้งเรื่องของ Aerodynamic นะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกที่เป็นเซรามิกเบรกแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของการเคลือบสามารถทนความร้อนได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบขับสองเนี่ยจากตัวธรรมดาเนี่ยคันนี้จะมีการเพิ่มระบบเลี้ยวสี่ล้อเข้ามาทำให้ตัวรถเนี่ยคล่องมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยตัวนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปลองดูในสนามว่า feel ของพวงมาลัยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เบรกเนี่ยพอออกแบบมาในลักษณะของการแข่งขันแล้วเนี่ยก็สามารถทนความร้อนได้มากขึ้น สามารถวิ่งได้หลายรอบมากขึ้นอ่าเรามาดู body ของเขานะครับ รอบนี้มาเนี่ยรถสวยทุกคันนะครับ มามีเพิ่มมา สาม สีเลย คือวันนี้เราเลือกไม่ถูกเลยว่าเราจะขับสีไหน สวยทุกคันนะฮะ นี่คือล้อเนี่ยก็ล้อเป็นล้อแบบตัวมันจะเป็นล้อพิเศษ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โป่งมันจะใหญ่ขึ้น คือรถเนี่ยมันอาจจะน้ำหนักไม่ได้ต่างจากขับ สอง ตัวปกติแต่ทั้งที่เขาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักไม่ได้ลดลงเพราะว่าตัว body อ่ะมันใหญ่ขึ้น มาดูด้านนี้เนี่ยด้านหลังเอกลักษณ์ของ STO เนี่ยก็คือเขาจะมีตัวที่ดูดเอาลมเข้าไปเป่าบริเวณห้องเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวเนี้ยตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยก็สามารถที่จะปรับมุมของตัว downforce ด้านหลังได้นะครับ ปรับให้เหมาะกับสนามแล้วกันที่เราจะไปวิ่งสนามไหนทางทางตรงเยอะก็อาจจะปรับให้ downforce น้อยหน่อย แต่ว่าทำสนามไหนที่โค้งเยอะๆก็ต้องปรับให้แรงกดมันเยอะขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเพราะวันนี้ก็มีหลาย ๆ ท่านที่มานะครับมีป่าแมนก็มาเมื่อกี้น้องโจมาแล้วนะครับมีนัดพี่คิมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ อันนี้ก็อันนี้คือห้องที่เขา brief กันนะครับว่าเราจะขับกันยังไงนะโอเคเรามาดูอ้าววันนี้น้องโจมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโจสวัสดีครับน้องแนน อันนี้เราเตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ ก็วันนี้ยินดีกับพี่ต้นนะครับ
เฮ้ย
รถใหม่
รถใหม่เลยเหรอ
รถใหม่พี่
ได้มาลองขับก็พอ
อ๋อครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ
โอ้โหอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
กินจริงไม่ได้ tie-in นะเนี่ยพี่ต้น
เอ้ย
จริงนะเนี่ย
กินจริงๆเลยนะเนี่ย
อาซิมแนนเล่าหน่อยไม่กินไม่ไหวเลยนะตื่นมา
ไม่กินไม่ไหวแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เลย
ต้องกินทุกเช้าจริงๆทุกคน
เออ
เพราะว่าเวลายิ่งตื่นเช้าๆว่าเราจะแบบอาจจะเพลียง่ายเพราะว่าตอนคืนนอนน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอีกวันหนึ่งก็คือตื่นมาไม่เพลียเลย
ครับ อ่า
ใช่เพราะว่ามีชาริสมาช่วย boost ตลอดนะคะ
ใช่
ยังไงต้องชาลิสมานะครับนะฮะ
เอ่อ
เติมพลังก่อนไป
อ่ามาครับ
อ่ะ มาวะมาวาลัสนะฮะนี่ครบทุกทีมเลยครับโต๊ะนี้นะฮะ
ทีมครับครบทีม
ไม่คุยเรื่องขับรถแล้วเราคุยเรื่องชาลิสมาเลย
อ๋อได้ครับอ่างั้นเชิญนั่งเลยครับ
อ่ะแซวเล่นนะฮะอีกท่านหนึ่งนี่มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมอแมน
ครับ
หมอแมนมาคนแรกเลย
มาคนแรก
วันนี้ไม่ขับอ้าวทำไมครับ
ไม่ขับ
วันนี้มามาถ่ายกับพี่คิมด้วยเป็นหลักใช่ไหมฮะ
เบื่อแล้วไงอ่า วันนี้มาขับเอ้ยไม่มาถ่ายพี่คิม
จะให้ จะให้พี่คิมขับให้หรือเปล่าหรือยังไงครับ
ใช่ ไม่วันนี้พี่คิมก็มาซ้อมมาซ้อม
อ๋อวันนี้มาซ้อม
<laughs> เตรียมไปขับ
อ๋อ
ตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ Essenza วีทเวล
เตรียมขับตัวใหญ่ใช่ใช่
นะฮะ
เนี่ยแล้วพี่ต้นอ่ะพี่ต้นมาขับ
ซึ่ง ผมผมมาขับครับวันนี้ผมตั้งใจมาขับเพราะอยากจะรู้
อ่า
feel ของ เอส ที โอ
เอาเอ้ยเคยขับแล้วไม่เหรอ
เคยขับแล้วแต่ว่าวันนี้ได้ขับสาม สาม section section เนี่ย
อ๋อ อ๋อนี้จัดเต็ม
จัดเต็ม section หนึ่งก็สี่รอบ
เอออันนี้ full course full course
ใช่ครับตั้งใจมากวันนี้อยากรู้ feel
แล้วจะจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหม
โอ้ย อยากเปลี่ยนนะแต่ว่าติดเรื่องที่เก็บสัมภาระครับ
อ๋อ
มันเก็บได้แค่หมวกกันน็อกนะฮะ
อ่า
คันนี้ทั้งคันเนี่ย
ใช่
ช่องมันเล็กมากครับประมาณ
อ่า อ่า Huracan Tecnica
ครับ
ไปดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยผมว่าสวยนะ
สวยนะ
สวยเลยเป็น
อ่ามันมี detail มีแบบ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะ
สำสำหรับคนที่ยังไม่มีดีกว่าผมว่าตัวนี้สวยเลยอะ
อ่า ใช่
นะ
ซึ่งของพี่ต้นอ่ะเป็นขับสี่
ของผมขับสี่ไงมันก็แบบอีกคนละรุ่นกันอะมันก็เลยแบบมันค้ำคอแล้วอะ
อ่า เฮ้ยขับสี่นี่ราคาเป็นไงตอนนั้น
ตอนนั้นนี่ยี่สิบสี่ห้าเก้าครับ
ยี่สี่ห้าเก้า
แพงกว่า
อ่าสตาร์ทใช่ไหมตอนนั้นอ่า
สตาร์ทแพงกว่า เทคนิก้าเท่าไหร่
อันนี้มันยี่สิบสองเก้าแปด
ยี่สิบสองกับแปดห่างกันประมาณเกือบสองล้าน
ใช่
ล้านปลายๆ
ซึ่งก็โหเห็นแล้วก็
อืมใช่แอบแอบแบบโอ้โหให้เยอะอะก็คือแบบ
นะ เออแบบโหดอะ
ใช่ครับฝากระโปรง
คาร์บอนคาร์บอนฝากระโปรงคาร์บอน
ให้ฝาเออ กระโปรงหน้ามาแล้วข้างหลังก็มาแล้ว
อ่า ด้วยนะครับ
ของเรายังไม่มี
ใช่
เราก็ได้แบบได้แต่แบบมองมองเขาว่า ณวันนี้ต้องบอกว่าขับสี่เลิกผลิต
อ๋อ เลิกผลิตแล้ว
มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยดี
จะเป็น rare แล้ว
แรแล้วครับ วันนี้ขับสี่ไม่มีของนะฮะ
นะ ในอนาคตนี่ rare แน่นอน
ราคามือสองมาแล้วครับมาแล้ว
ใช่มาแล้วนะครับ
แข็งแกร่งแล้วครับ ตอนนี้
ใช่แล้วก็เห็นอเล็กก็ถอยอีกนะครับมา
อเล็กถอยอเล็กใช่อเล็กก็
อเล็กถอยสีแดง
ตอนนี้กำลังหงุดหงิดเรื่องสีของล้อแม็ก
เอา <laughs> เอาเลือกไปแล้วไหมเหรอเล็กเลือกไปแล้ว
สี เลือกไปแล้วแต่ว่าล้อจริงอ่ะแม็กมันมันไม่ค่อยทองเท่าไหร่
อ๋อ
เขาอยากทองทองอ่ะ
อ๋ออยากทอง
ใช่ครับ
อ่าอ๋อทองมันจะหม่นหม่นหน่อย
ใช่ทองที่ที่โชว์ที่มา คือพอเห็นของจริงปุ๊บเฮ้ยมันทองเหมือนแบบทองเทาๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มันก็เลยแบบจะเอาไปเปลี่ยนอ่ะ
อ่า ใช่ ก็ ยังยังมีเวลายังมีเวลา
ยังมีเวลาอีกเยอะนะฮะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับคุณแซนดี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแซนดี้ก็วันนี้ได้รับเกียรติคุณแซนดี้เป็น instructor นะฮะก็
ครับผม
รอรอผมบ้างนะครับ
ครับ ก็รอบแรกเราก็ขับช้าๆนะครับไปดูสนามว่าเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็จับอาการรถนะครับ
ครับ ก็คือเราจะขับไปสองคัน ผมจะขับอยู่คันข้างหลัง คุณแซนดี้จะอยู่ข้างหน้านะครับ
ใช่ครับ
ก็คือ
ใช่ครับ
รอบแรกก็คือจะเป็นการ warm ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วก็รอบสองก็จะเพิ่มความเร็วขึ้น ผมก็จะพยายามตามเขาให้ทัน
ใช่ครับ อืม
แต่ถ้าห่างเขาก็จะรอผมหน่อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าผมจี้เกินไป มันก็อาจจะอันตรายก็อาจจะช้าลง
ใช่ใช่ครับ
นะฮะก็พยายามจะขับให้ทันแล้วกัน เพื่อให้ได้เวลาเนาะ
ใช่ครับ ได้ครับ
นะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ไปเราไปกัน เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับน้องแพทริก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่อง The One You Know
ขอบคุณมากครับ
นะฮะ วันนี้เมื่อกี้ไปขับมาน่าจะสอง section แล้วป่ะ
ใช่ครับสองแล้วครับใช่ก็ทั้งหมดแปดรอบแล้ว
อ่ะเป็น แปดรอบแล้ว วันนี้เราได้ขับเต็มอิ่มเลยนะ
ใช่ครับ สุดยอดจริงๆ
คุ้มเลย
คุ้มเลย วันนี้พิเศษมากๆเลยคือทางอิตาลีเขาส่งรถมาเลยใช่ไหมครับสามคัน
ใช่ใช่สามคัน
เต็มที่เต็มที่เลย
สวยๆ อ่ะเป็นไงบ้างครับแพทริก
ก็ moment แรกที่ขึ้นไปนะครับ รู้สึกว่าแบบเออยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะมันขับซ้าย
อืมอ่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ายังกะระยะฝั่งขวาเนี่ยยังแปลกๆนิดนึง
เหมือนเหมือนจะไปกินไหม
ใช่ใช่ผมกลัวมากกลัวลงหญ้าข้างขวานึกออกใช่ไหม
จริง
กลัวแบบสองล้อข้างขวาลงหญ้า แต่ว่าโอเคเริ่มปรับเริ่ม adapt ได้แล้ว ก็คือเริ่ม clip apex คมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรอบที่สองนะเออใช่ครับ
ๆอ่า แล้ว
ใช่ใช่
อ่าถามหน่อย feeling รถที่ไปขับมาคือปกติอ่ะพี่ก็ไม่เคยขับเยอะขนาดนี้ไง
อืม ครับ ครับ
วันนี้ได้ขับแบบโคตรเต็มอิ่มแปดรอบแล้ว
ใช่
อย่างของแพทริกเนี่ยแปดรอบแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วอ่ะเออ เอส ที โอ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันต่างจาก Huracan Evo เนี่ยมันต่างตรงที่แบบผมรู้สึกได้ว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ย
อีโว ครับ
รู้สึกว่าอย่าง Evo Rear Wheel Drive หรืออะไรเงี้ยพอเราเดินคันเร่งเร็วหน่อยอ่ะมันจะมีอาการ oversteer นิดนึง
อืม
แต่เนี้ยสามารถเดินคันเร่ง exit corner ได้เร็วกว่า Huracan Evo ก็คือสามารถเดินคันเร่งได้เร็วกว่าออกปุ๊บทำให้ได้เร็วกว่าด้วย รู้สึกได้ว่าคันนี้มันเหมือนกับจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางอะพอดีเพราะอย่างเอ่อขับสี่เนี่ยจะมีอาการ
อืม
understeer หน่อย
อืม
เวลาเข้าโค้ง
อ่า
เอ่อขับ สอง จะมี oversteer
ครับ
หน่อย แต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางทางที่มันเป็น rear wheel drive นะ แต่ว่ามัน grip มากเลยครับในระหว่างโค้งเนี่ยสามารถเข้า carry in speed ได้เยอะอะครับ
เป็นไงโดยรวม
ชอบครับชอบมาก คือถ้าถ้า
เชิญขับสองไหม
พอดีมันเกินงบผมไปครับ <laughs> มันยี่สิบเก้าใช่ไหม
เออไอ้นี่มันก็เท่าไหร่ เบสยี่สิบเก้าแบบไม่มีอะไรจัดจัดหน่อยหน่อยก็สามห้า
ใช่ครับใช่ใช่โหมันจัด
อะไรอย่างเงี้ย เกินมาไกลเลยนะ
over budget ไปครับ
ยี่ยี่ ยี่สิบนิดๆมาสามสิบกลางสิบกว่าล้านเลยนะ
ใช่ แค่แค่ซื้อ Evo นี่ก็กัดฟันแล้วนะครับแล้วกัดฟันไปอีกนี่ก็ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ประมาณนั้น
เอ้ย อ่ะฝากอะไรหน่อยกับ
อ๋อ
วันยูโนไหม
อ๋อ ก็ติดตามผมได้นะครับที่ช่อง The One You Know นะครับอ่า
อ่า
ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับนี่
เป็นไลฟ์สไตล์ของแพทริกเขานะ
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็น ไม่ค่อยมีสาระครับช่องผม อยากอยากมีสาระดูช่องพี่ต้นนะครับ
ห้องพี่ก็นิดหน่อยครับ สนุกสนุกกันแล้วกันนะฮะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> สนุกสนุกได้เลยได้เลย ขอบคุณมากนะครับพี่ต้นครับ ขอบคุณครับ
ครับ ทีมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับผู้ชมคาตาทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ อ่า เมื่อกี้พี่คิมไปขับมาแล้วตอนนี้นี่นี่คือ
โอ้โห
session ที่สองใช่ไหมพี่
สองพี่
ก็ครบแปดรอบเนาะ
บอกให้พี่พีทจัดเต็มขับตามไม่ทันเลย
ขับตามไม่ได้
เหมือนเขาขับช้าๆแต่เราขับเร่งเต็มแล้วนะไม่ทันเพราะว่าพูดตรงๆ
อ่าฮะ
อ่อนซ้อมเมื่อกี้พอขับช้าๆทันสบายบอกเร็วหน่อยพอตรงนี้จังหวะเกียร์จังหวะเราไม่ได้เลยคือเมื่อกี้เบาะ bucket seat มันหลังมันหลังแข็งไงผมลืมปรับไอ้ตัวสองให้ต่างตรงหน่อยว่าเหมือนแบบตรงนั่งอย่างเงี้ย
มันมันนอนไป
เออมันนอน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 ไปหน่อยนิดนึงแล้วก็จังหวะเบรก
ครับ
ลายโอ้ไม่ได้คือพอไล่ตามไม่ทันแล้วมันโลกอ่ะ
มัน <laughs> มันมันวิ่งโง่
มันมั่วเลยนะเยะมันมั่วเลยครับมันมั่วเลยคือผมแบบไม่ได้เลยเยะ
คือสังเกตนะผมเป็นผมนะผมตามเขาตอนออกอ่ะผมจะตามเขาไม่ทันนะตอนออกโค้งอ่ะเขาเขาดึงออกไปเลยไหม
เขาเหมือนเขาขับสบายอ่ามันมันต้องดึงเลยพี่
เออ เขาดึงออกเลยนะ
เขาเบรกนิดเดียวแล้วเขาใช้เกียร์ช่วยแต่เขาออกเลย
เออแต่เราเหมือนเราช้าเหมือนเราเข้าช้า
ผมก็ทำอย่างนั้นนะพี่แต่มันไม่ได้เขา
อันนั้น
เราสอบเลยเลย
อันนั้นเขาระดับโลกระดับระดับประเทศไงวะ
เราเราก็เราคือเราก็รู้ทฤษฎีแต่เราทำไม่ได้ไง
ใช่
คือมือกับเท้าไม่สามารถกันอาจจะแบบ เมื่อเช้านี้แบบยังแบบทีแรกก็แบบโอ้โหเราได้เลยอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่เร็วหน่อยพอเร็วเสร็จเริ่มตามไม่ได้เลยต้อง
ไม่ทันละ
ต้องขับอีกสักครึ่งวันอ่ะ
ครับ
รับรอง smooth นานๆขับทีพอเจอโปรเขานำตามไม่ทัน
อ่า ผมว่าอย่างนี้พี่อรรถรสอ่ะมันได้เต็ม
อ่ามันรู้แต่โฟกัส
เสียง อ่า track focus ความดิบอะไรในในระดับเนี้ยผมว่ามันโอเคเลยนะ
อ่า ระดับราคานี้
ครับผม
ผมว่าดีที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้
ไม่อยากเทียบกับของพี่คิมเพราะของพี่คิมมัน
เออไม่ครับผมมันอันนั้นมันตามราคารถเลยพี่ต้น
ครับผม
มันจะเสียงมันก็ต้องดีกว่าเบรก
อ่าฮะครับ
handling
ฮะ
อัตราเร่งคัสซีเกียร์ทุกอย่างมันต้องดีกว่าหมดอะแต่ว่าอันนี้ถามว่า
ครับ
ราคานี้ราคานี้มันเมืองไทยถ้าหกสามสิบล้านบวกลบ
ประมาณ ประมาณเบสประมาณยี่สิบเก้า
สามสิบบวกลบนะ
ยี่สิบเก้าจุดเก้าอะไรเงี้ย
สามสิบบวกลบก็ถือว่าดีมากดีมากดีมากมากกว่านี้คือตัวสุดท้ายปีหน้า
ครับผม ครับผม
limited ก็คือจะออกทรงนี้เหมือนกันเหมือน Squadra Corse ผมอันนี้เทียบแบบ
ครับ ครับ
Super Trofeo Stradale
อ่าครับผม
นะครับคืออันเนี้ยก็คือ top of the line แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนโมเดลแล้ว
ครับ
ถ้าคุณต้องการที่มันมั่นคง reliable ที่สุดนะครับผม
อ่าฮะ
อันนี้เลยตอบโจทย์คุณมั่นคงแล้วมันชัวร์ว่าแบบ
อันนี้เลยใช่ใช่ ชัวร์
ไม่มีปัญหาเราแบบพัฒนาอย่างที่สุดแล้วเราขับง่ายดี
คือ
มันรถขับสนุกอ่ะดีกว่า
คือคือสุดแล้วใช่ไหมของของตัวนี้นะฮะ
Huracan ถ้าถามว่ารถขับสนุกไหมใช่แต่ถามว่าเป็นรถที่
ใช่
ดีที่สุดไหม
ก็
ก็ตามรถตามราคาพี่ต้น
ตาก็คือเราไม่อยากจะไปเทียบอะไรกับรถหลาย ๆ รุ่นเนาะแต่ว่าเอาตัวของเขาเองอะนะครับมันมันมันได้ครบในในในหลายเรื่องเรื่อง
ครับ
track แล้วกัน เด่นเรื่อง track แล้วกันเนาะ
อย่าเรื่อง handling ผมว่า
handling นะครับ
นะครับการขับอารมณ์การขับขี่ที่พี่ต้นพูดตะกี้แต่ว่าถ้าทางตรงก็ถ้ารถแพงกว่านี้ก็แรงกว่านี้ก็พูดตรงๆแรงแรงกว่าก็ต้องแพงกว่าพี่
ฮะ อ่าตามตามราคาพี่
มันจะบอกว่าแรงเท่าตัวแรงมันไปไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ถ้าตามราคาคุ้มค่าสุดที่คุณซื้อได้แล้วก็สำคัญสุด
ครับ
service ของทางนี้เลยนะโซ่
โอ้โหสุดๆนะ
ดีที่สุดในไทย
พี่ดูว่าเขาเอารถมาสี่คันแล้วเอาพนักงานมาแบบโอ้โหแบบดูแลพวกเรา
อ๋อครับ เยอะไปใช่ไหมพี่ต้นเดี๋ยวให้กลับไป
เอาเป็นว่าดูแล
มาส่วน
ดูแลเราดีแล้วให้เราขับเต็มอิ่มมากอ่ะคือแบบ
อ๋อ เมื่อเช้า ก็โอ้วันนี้ขับเต็มอิ่มใช่ครับพี่ต้นแต่คือเมื่อเช้าผมมาสาย
อ๋อครับ
เพราะว่าทุกคนมาสายหมดเก้าโมงกว่าไม่ถึงเพราะว่ามีอุบัติเหตุบนทางมาแล้วก็
มีอุบัติเหตุเนาะระหว่างทาง
ผมก็พูดตรงๆว่า อาหารผมถามพี่โด่งมีอาหารเช้าไหมครับพี่โด่งบอกมีครับเหมือนทุกทีครับคุณทีมผมบอกว่าผมไม่เคยกินอาหารของเรโซ่สักครั้งเลย
อ่าฮะ
เพราะว่ามาทุกทีเขาเก็บอยู่
<laughs> มา
งานเลิกไงพี่ต้น
มาไม่ทันมาปิดงานพอดี
มาแล้วเขาเลิกเขาเลิกงานแล้ว
ใช่ใช่ใช่
การเก็บอาหารอยู่กำลังกลับ
ครับครับพี่
มาไม่เคยทานมาทีคืองานเลิกพอดี
งานเลิกแล้ว
ครับผมนั่นแหละครับผม
อ่าได้ครับพี่ก็งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต
โอ้ ยินดีมากครับพี่
ไปขับต่อละ
ได้ครับพบกันพี่ต้นขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมขอบคุณมากครับพี่ ครับครับ โอเค เมื่อกี้ก็ขับครบทั้งหมดอ่าสิบสอง รอบนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูว่าภายในคันนี้สวยแค่ไหนผมพามาดู อยากจะบอกว่าคันนี้นั่งแล้วแบบโคตรประทับใจคือข้างในสวยมาก อยากจะให้ดูเบาะนะครับ เป็นเบาะ sport seat sport seat ตัวนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบล้านนะครับ แล้วก็แต่มันเขาจะมีลายพวกนี้ก็น่าจะล้านกว่าบาทนะครับ เป็น STO เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็นลายคาร์บอนหมดเลยนะครับ แล้วก็การปรับเนี่ยจะปรับแบบนี้นะครับ เอนปรับอย่างนี้นะครับ แล้วก็หน้าขึ้นลงก็ปรับอย่างนี้นะครับ อันนี้ลง อันนี้ขึ้นนะครับ เดินหน้าถอยหลังก็ปรับตรงนี้เอานะครับ ดูจากพื้นนะครับ พื้นจะเป็นตัวเป็นอลูมิเนียม นะครับ แล้วก็ข้างในอ่ะสวยมากบอกเลยนะครับ ลองเข้ามาดูตรงนี้นะฮะเนี่ยตัวหน้าจอของเขาเห็นไหมหน้าจอเขาจะบอกอุณหภูมิเบรกนะครับ บอกทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้ก็อุณหภูมิก็อยู่ในช่วงใช้งานนะ ไม่ได้แบบเตือนมากนะครับ ก็ยังปกติก็ยังอยู่ในช่วงใช้งานได้ ตรงนี้ก็ยังเขียวด้วยนะครับ ก็แอบสูงนิดนึงแค่นั้นนะครับ เพราะเพิ่งไปวิ่งมานะฮะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้จัด option มาสวยนะ เพราะว่ามีนี่มีคาร์บอนนะครับ แล้วก็มี roll bar ด้วยนะครับ นี่ให้ดู นะฮะ เอาละครับ วันนี้กิจกรรมของเรนาโซจัดให้เนี่ยขับกันแบบเต็มอิ่มมากๆนะครับสิบสองรอบแบบ pure ๆเลยอ่ะไม่มีไม่ต้องมาเร่งไม่ต้องมาอะไรกันเลย แล้วทำให้รู้ feel ของ STO นะครับว่ามันมันดิบยังไงนะครับ มันขับยังไงมันสนุกยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องโจ้อีกทีน้องโจ้ก็เสร็จละไป
พี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับโจ้เมื่อกี้เจอกันแล้วแต่ว่านี้ไปขับมา
สวัสดีครับ ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าดีนะ ขับสนุก
อ่าฮะ
เพราะมันเป็น STO นะทุกคนมันถือว่าตัว
อืม
track ของ Lambo คือผมแบบ ผมเชื่อแล้วว่ามันขับดี
ครับ
แล้วพอวันนี้ได้อัดประมาณแบบ สิบ รอบเงี้ยเลยรู้เลยว่าเฮ้ย balance หรือว่าการเซ็ตรถมาเนี่ย
ครับ
ดีมากคือเราขับ
อืม
Evo กันใช่ไหมพี่
ครับครับ
แต่ STO รู้สึกเบากว่าเยอะมาก เบากว่าแบบโหคนละเรื่องเลย ซึ่งผมคิดว่าน่าเป็นเรื่องของการที่เขาเซ็ตพวงมาลัย
อืม
ให้มันแบบ sensitive มากขึ้น เบามากขึ้น
อ่าฮะ
การต่อเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ลื่นมาก
อืม
ลื่นมากก็ชอบครับ แต่อยากได้อีกสักสิบรอบ
คือโจ้ขับ
จะได้แบบรู้เยอะกว่านี้
โจ้ขับขับสองอยู่แล้วนะ
ขับสองครับใช่
แล้วพอมาขับ STO แล้วเป็นยังไงคือ smooth อย่างที่บอกเลย
ใช่ครับเหมือนกันครับ เพราะว่าเราไม่ได้เติมจนแบบว่า oversteer ไงพี่เราไม่ได้เติมจนท้ายเริ่มออกเงี้ยครับหรือท้ายออกแล้วเคาน์เตอร์กลับเบาๆ
อืมอืมอืม อ่าฮะ ครับ
ใช่คือผมชอบ feeling อย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ใช่ แต่ขับสี่ของพี่มันหนึบกว่าแล้วไง
อ๋อมันก็เรา
มันโยนโค้งได้ดีกว่าไงใช่ไหม
อ่าครับ
มันเออมันสะใจกว่า
แต่งน้อยกว่าแต่งน้อยกว่า
อ่าไม่ต้องแต่งตัวเยอะครับ เข้าได้เลย
<laughs>
ใช่
อันนี้ชอบแบบต้องต้องแต่งหน่อย
ชอบแบบสนุกครับ
เออ
ยิ่งโค้งลงเขาแล้วกลับรถขึ้นเขาอ่ะโอ้สนุก
โอ้ใช่ใช่
เติมเยอะนิดนึงก็อ่าอ่าอย่างงี้ครับ
มีมีมีตูดออกตุ๊ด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 ได้ใช่ไหม
มี มี over หน่อยๆครับ เพราะมันขึ้นเขาอะพี่ใช่ไหมขึ้นเขา
ครับครับใช่ใช่ใช่
weight มันอยู่ข้างหลังเยอะแต่สนุกครับ
นะฮะ ใช่ภาพรวมก็นี่ก็รอบสุดท้ายฝนตกพอดีนะ
สนุกครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้มีอาการไหมเพราะว่าพี่พี่ยังไม่เจอตอนฝนตก
คือผมขับอะมันยังตกไม่หนักไง ผมก็ยังยังซัดได้อยู่ยังไม่ค่อยมีอาการแต่รอบที่นั่งกับพี่พีทเมื่อกี้ครับคือเอาละมันมีอาการละพวงมาลัยไม่ตรงเลี้ยวเนี่ยเติมนิดนึงมัน
อืม ยัง ยังปกติอยู่ใช่ไหม ครับ
มันต้องแก้แล้วครับ ต้องเคาน์เตอร์ตลอดใช่ แต่ก็สนุกดีครับ มันก็เล่นกับรถใช่
ก็ยังไปก็ยังไปได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ไปได้สนุกพี่
ได้นะฮะได้
สนุกครับ สนุกจนกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดอะไรขึ้น
<laughs> อันนั้นไม่เอาไม่สนุก
โอ้โหเดินออกหน้าซิดเลยนะเนี่ย
ไม่ไหวครับรับผิดชอบไม่ไหว
พี่ๆที่เรนาโซให้เซ็นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ
นะ พอแล้วฮะเราเราจบแล้วนะวันนี้เราเรา
ใช่อุ้ยแต่ดีมากครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเรนาโซจัดได้แบบ
รถนี้ โหจัดดีครับ จัดดีอยู่แล้วครับ
เอารถมาสี่คันนะ
ใช่ครับ
คนมีมีรอบเช้ามาแค่หกคน
ใช่
เออแล้วพนักงานเป็นยี่สิบคนมั้งเนี่ย
ตอนนี้ โอ้ ใช่ แล้วก็มี instructor ที่แบบเขาเป็นแชมป์เขาแข่งใน จี ที สาม World แข่งรายการเยอะ
ใช่
เก่งมาก คนอิตาลี
ใช่ อ่า
ผมเห็นมานั่งกินกาแฟ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่น
เขามาดูลายให้หมดแล้วเขามาเซตให้ใช่ไหม
เขามาดูเขามาเซตให้ ใช่เขาบอกโอ้แค่นี้สบายสบายไม่ต้องถึงมือไอ
สบาย
ใช่ครับ
ไอ้นั่งกินกาแฟพอ
ไอนั่งกินกาแฟยาวเลย
แล้วก็เดินก็ออกมาชมสักรอบสองรอบแล้วก็เดินกลับเออ
ชมว่าอืมโอเค สนามหญ้าสวยดีเดินกลับไปกินกาแฟต่อ
กลับไป
ล้อเล่นนะครับ เผื่อเขาฟังภาษาไทยออกล้อเล่นล้อเล่น
ได้นะฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องโจ้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สนุกครับยินดีครับพี่ต้นขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่กับอีกท่านหนึ่งนะฮะน้องปิงปองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็ เมื่อกี้ไปขับมาแล้วเหมือนกัน
ขับมาแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกครั้งนี้มาขับครั้งแรกพี่
อ่าอ่า
ตอนแรกก็คิดไว้ว่ามันน่าจะดิบแบบขับยากสัสๆเลย
เป็นไง อ่าสัสๆเลยนะ
เพราะเพราะว่าเราเราขับ เอส วี เจ มาเราก็เราก็ตั้งว่าเฮ้ยพอเป็นรถ
อ่า
track
ครับ
หรือเป็น lightweight มันน่าจะดิบ
ครับ
แต่พอมาขับจริงก็รู้สึก
ครับ อืม
ขับง่ายครับ แล้วก็การต่อเกียร์อะไรค่อนข้าง
อืม
smooth
อืมโอเคคือ
ครับ แต่ว่ามันเป็นพวงมาลัยซ้ายเลยไม่ค่อยกล้าซ่าเท่าไหร่
เทียบกับ เอส วี เจ ที่เรามีอยู่
ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี มีความรู้สึกว่าคันนี้เรื่องความสบายอ่ะความสบาย
สบาย
feeling ในการขับมันง่ายกว่าเยอะ
อ๋อมันยังยังดีกว่า เอส วี เจ อีกนะคิดว่า
มันคนละแบบแล้วกันพี่
คนละแบบอ่าอันนั้นดิบกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้สุภาพหน่อย
อันนี้สุภาพนี่ขนาด
ครับครับ
Track Focus ของ STO ยังสุภาพกว่ารถ เอส วี เจ พี่ปิงปองเลยเนี่ย
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
เออก็จริงนะเพราะว่า เอส วี เจ คือมันสุดของ วี สิบสอง แล้วเนาะ
อืม แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเป็น
โอ้
single clutch อยู่
อ๋อโอเคใช่ใช่
ด้วย อันนี้เกี่ยวเกี่ยวมาก ๆเลย
รู้สึกว่าไงเกียร์มันเป็นยังไงต่างกันยังไง
อันนั้นเวลาสมมุติได้รอบแล้วเรา shift เกียร์คือมันกระแทก
กระแทก
ปึ้ง
อืม
แต่อันนี้มันคือแบบปื๊ดกึก
คืออันนี้มัน
ปื๊ดกึก
เป็นยังไงเหมือนเหมือนออโต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนุ่มๆไหมอะไรอย่างนั้นนะ
อ่ะ ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ก็ขับโหมด Trofeo นะครับ ยังไม่ได้ลองเกียร์ออโต้
อืม
โดยรถครับ
คือต่อให้เราเปลี่ยนเองก็ยังรู้สึกนุ่มเนาะใช่ไหม
อืม ใช่พี่ใช่
มันไม่กระแทกเหมือน เอส วี เจ ใช่ไหม
ตอนตอนขับรอบแรกนี่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสุดรอบแล้ว
อ๋อ
อาจไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะผมใส่หมวกกันน็อกด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้ยังมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหม
ก็ยังมีดูดูไว้บ้างครับพี่
อ่า
<laughs> เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ถ้ามีแล้วจะบอก
พี่ยัง พี่รอเปิดโรงรถปิงปองอยู่เลยอะ
โอ้อีกนานครับ
เมื่ออีกนานเลยเหรอลงรถไม่เสร็จที
ครับค่อยๆทำไป
คน คนนี้เขาไปอยู่โรงแรมแทนละ ก็จะไปถ่ายก็ยังไงอยู่
ครับ
เดี๋ยวไว้แอบไปถ่ายดีกว่า
ได้เลยพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมาก ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการขับรถวันนี้นะครับเต็มอิ่มนะครับสิบสองรอบนะครับแล้วก็ได้ instructor มานำเนี่ยทำให้รู้แบบรู้ลายของที่นี่เลยแล้วก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยค่อนข้างเป็น track จริงๆก็คือซัดได้แบบเต็มที่นะครับเบรกไม่มีร้อนเลยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ตอนนี้ตอนแรกจะมี hot lap แต่ว่าฝนตกพอดีรอดนะครับได้ขับแล้วแต่ว่าไม่มี instructor มาขับให้เราเพราะว่ามันลื่นแล้วนะครับก็เลยรถก็เลยจอดเก็บแล้วนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ Carzaa ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ